เราเข้าสู่ช่องเปานะคะวันนี้ค่ะเราก็จะมารีวิวบ้านตัวเองเนาะ เริ่มจากหน้าบ้านนะคะ ตรงถนนโอ้ย ตอนนี้ก็4 โมงแล้วทุกคนดูแดด เปรียงมา เราก็จะเข้าหลุมลับแล้วเหมือนเดิมเนาะ จะเป็นสวนนะคะสวนที่แบบรกมากเข้าไปนั่งไม่ได้เนาะ รีวิวให้ดูก่อนร้านเกมค่อยรีวิวนะคะเป็นร้านเกมหน้าบ้านของเรานะคะ คือมันก็แบบถ่ายคลิปนั้นไม่ได้นะคะเพราะว่า พ่อเราบอกอย่างนี้นะเราก็ไม่รู้นะ นี่แกเฮ้ย แก ประทัด จะเป็นที่นั่งเล่นนะคะนั่งอีสเราก็จะมีน้องนกน้องนกข้างใน น้องบิ๊ก น้องบิ๊กค่ะ เดินมาค่ะเป็นหน้าบ้านอย่างนี้นะฟึบแล้วเห็น สวนหย่อมเป็นแบบหย่อมเล็กๆนะคะ ไว้เดินผ่านนะ แต่นางก็แบบตอนนี้นะคะจะเป็นต้นหมันเชอรี่ เปรี้ยวแต่น้ำหยอกผลแล้วจะเป็นตรงนั้นเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูตรงนี้นะคะจะเป็น จอดจักรยานคู่ใจของเรานะคะจะเป็น อ่าง อ่างอะไรไม่รู้ อ่างปลา อุ้ย กูเล่นตักปลาเมื่อเช้ามันตกลงไปอ่ะ นี่ก็จะที่แบบผิงไฟนะคะ อุ้ยเสียงดังมากเลย ที่นอนเล่นของเรานะคะทุกคน แล้วก็จะแบบ เนี่ยนอนอย่างเงี้ยทุกคน เป็นเตียงสปริงด้วย เฮ้ยลูกกับลีลี่ ต้นไม้นะคะต้นมะขาม เร็ว เละ เป็นทางที่เป็นแบบที่เก็บอาหารของน้องนะคือเราก็ชอบเหยียบนะ สารา นี่ น้องนกอีกแล้ว ในนี้มีสัตว์อะไรไหมเอ่ยไม่มีนะ <gasps> แม่ไก่ นกเป็ดน้ำค่ะแล้วก็จะเป็น ศูนย์ สับปะรดด้วยแกนี่น้องหมาปะ มันจะกัดเราแหละคนอุ้ยน้องข้าวหอมรสทรง มันก็ไปแก ฉันไม่เคยเห็นนกสีนี้ แกดูลูกของมัน น่ารักอะแบบว่าไอ้นี่ก็แบบตัวสีเหมือนลูกไอ้นี่ก็ตัวสีเหมือนแม่นะทน โอ้โห นี่เขาเป็นแบบโรงเก็บของของเราอุ๊ย นี่มาเดินตามเจ้าบ้า อีมันเห่าเรานะคะทุกคน รถอีแท็กนะคะ วันนี้ที่เราพาไปที่แหล่งเก็บ น้ำของเรานะคะทุกคน ที่เล่นน้ำอะไร พาไปดูนะ แกได้ยินเสียงน้ำไหม แกดูมันคือบ่อสมืดน้ำใสมาก บ่อสมืดนะคะ โอ้ยได้หนามมาด้วย โอเค บักพาไปรีวิวหน่อย นี่ค่ะทุกคนนี่นะคะก็จะ สระเนาะเดี๋ยวเราพาไปตรงสะพานตรงนู้นนะเห็นไหม ตรงนู้นนะเดี๋ยวเราพาไปนะ เก็บที่เก็บฟืนน้องบักไม่กล้ามาใกล้เราแต่มันห่างอะ จะเป็นสวนนะเริ่มเข้าบ้านแล้วชอบต้นนี้มันคือต้นอะไรไม่รู้อะ เนี่ยทุกคนใครรู้ชื่อคอมเมนต์บอกหน่อยได้ไหม มันคริสต์มาสเลย นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูตรงสะพานนะคะ หนูได้ตรงนี้ สะพานที่เรากระโดดน้ำเล่น แล้วกบเราพาไปดูหลังบ้านเลย ยังไม่ได้รีวิวข้างๆตรงนี้เลยนะ นี่ เป็นลาวกุ้ยนะคะ อ่ะแล้วทุกคนถามว่าแบบแกงสไปซี่ยุบแล้วเหรอคือ ยังไม่แน่ใจนะคะเพราะคนไม่รู้ว่าเราจะยุบดีไหม นี่ลงมาละ คือเราไม่แน่ใจว่าเราจะยุบดี นะคะทุกคน เป็นสวนต้นมะเขือนะคะ ก็จบแล้วค่ะหลังบ้านเรา ไปข้างๆกันบ้าง บักอุ้ยทุกคนน้องบักตามเรามา คือเราไม่รู้จะยุบสไปซี่ดีไหม นี่เลย ล้าน้องหมู อุดอุด อุดอุด หลังร้านเกมอะนะ แบบแค่นี้นะคะทุกคนบ้านเราก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะคะสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ